นุ่น สุทธิภา เปิดใจพร้อมน้ำตา ยืนยันไม่เคยแย่งผัวใคร หลังโดนทัวร์ลงอย่างหนักสำหรับนุ่นขีดกลางสุทธิภา คงแนวดีกับประเด็นร่องไม้หันอากาศกล้ามือที่สามนิกกี้ นอฉัตรกับก้อยอรพร จนทำให้ทั้งคู่เลิกกัน ล่าสุดเจ้าตัวให้สัมภาษณ์จัดเต็มแบบหมดเปลือกกับพิธีกร แพรรี่ ไพรวัน ประเดิมเทป X คอลูซีแรกของรายการ แย่งซีนโดย นุ่น เปิดใจพร้อมน้ำตาว่า รู้สึกอึดอัดมานาน และเครียดกับเรื่องนี้ จนต้องกินยาคลายเครียด ยืนยันไม่ได้แย่งผัว ใครไม่ได้เป็นมือที่สามใคร และไม่ใช่คนตอแหลขีดกลางลอ ส่วนความสัมพันธ์กับนิโกะก็ยังยืนยันว่าไม่มีอะไรในกอไผ่แหวกเข้าไปก็ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรทั้งสิ้น แม้นิกกี้จะโสดแล้ว คนก็เชียร์ไม่ขึ้น เพราะว่าเธอมีคนคุยอยู่แล้ว แต่ที่ยังไม่เปิดตัวจังหวะนี้ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าร้อนตัว และฝ่ายชายเองก็ไม่อยากเป็น จุดอ่อนให้เธอคบกันแบบนี้มีความสุข ไม่อยากให้คนจับจ้อง เดี๋ยวอยากจะเปิดเมื่อไหร่ค่อยเปิดนอกจากนี้นุ่น ยังบอกว่าพร้อมน้อมรับที่คนหาว่าเป็น ดอกไม้สีทอง ก็จะเป็น ดอกไม้สีทองรับหน้าร้อน ประเทศไทย ตอนนี้ตน move on แล้ว และพร้อมจะไปต่อ พร้อมทำงานต่อ ส่วนใครจะแสดงความคิดเห็นอย่างไรก็ เป็นสิทธิ์ของทุกคนที่สามารถทำได้